بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال تعالى أيضا: إنما يخشى الله من عباده العلماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยผมได้คุยกับพี่น้องว่า ในเมื่ออัลลอฮ์ ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาแล้วเนี่ย อัลลอฮ์ก็ยกย่อง อัลลอฮ์ก็ให้เกียรติเหนือบรรดาสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์สร้างมาด้วยกับปัญญาและการแยกแยะ ด้วยกับสติปัญญาและการแยกแยะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าใคร ที่อ่านกุรอานแล้วไม่ตรึกตรอง อ่านกุรอานแล้วไม่พิจารณาอ่านกุรอานแล้วก็ไม่วิเคราะห์ เขาอาจจะเป็นบุคคลที่ทำบิดอะห์ยันจบชีวิต เขาอาจจะเป็นบุคคลที่ทำซิริกจนจบชีวิต ทำไมล่ะครับก็เหมือนผมอ่านเมื่อสมัย50ปีที่แล้ว อ่านอย่างเดียว ไม่รู้ความหมายแปลว่าอะไร สุดท้ายเนี่ยพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับดีว่าผมได้แสวงหาจนกระทั่งมีความเข้าใจในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ คุยกับเพื่อนตอละออกับเพื่อนบ้างอ่านกุรอานบ้างฉะนั้นการที่เราอ่านกุรอานและไม่รู้ความหมายนี่ พี่น้องครับมินเมในการที่เราจะทำชิริกและก็บิดอะห์ยันจบชีวิต และไม่ฟังใครทางนั้น และก็ไม่ดูความหมายด้วย นั่นแหละครับพี่น้องท่านอิหม่ามซาฟีอีพูดอะไรไว้พี่น้องรู้ไหม ท่านอิหม่ามซาฟีอีบอกว่า ถ้าอัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้ประทานอัลกุรอานลงมาเลยนอกจากซูเราะห์เดียววันอัสรี พอแล้วสำหรับมนุษย์ นี่คือสิ่งที่ท่านอิหม่ามซาฟีอีได้บอกเอาไว้และถ้าเราอ่านกุรอานและไม่รู้ความหมายล่ะก็จะไปเหมือนกับที่ท่านอิหม่ามซาฟีอีได้พูดไว้แล้วนะใช่ไหมใช่ครับพี่น้องเพราะฉะนั้นวะซาลิกะ ลิยูวาซินะ บัยนัลคอยริวัลซัดทำไมล่ะครับ เพื่อจะใช้ปัญญาและก็ได้แยกแยะ เพื่อที่จะเป็นเครื่องวัดว่าอะไรดีอะไรชั่ว อะไรสวยอะไรน่าเกลียดอะไรฮาลาลอะไรฮารอมอะไรชิริกอะไรเตาฮีด ที่อ่านนั้นน่ะเพื่อจะรับรู้เรื่องเหล่านี้พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ท่านมาดูสินะครับ <coughs> ท่าน อิหม่ามอบูฮิลาลอัลอัสการี นะครับท่านเป็นข้าราชการทหาร ฟยากูล ท่านบอกอย่างนี้ อิซากุนตะอาคี ในเมื่อท่านนั้นโอ้พี่น้องของฉันเอ๋ย ตัรกบูฟีซุมูวิลกอดริ วะนะบาฮะติซิกริ วัรติฟาอิมันซิลติบัยนัลคอล โอ้พี่น้องของฉันเอ๋ย ในเมื่อท่านชอบอยากจะมีอำนาจอันสูงส่ง อยากจะมีชื่อเสียง ซึ่งที่อยู่ตำแหน่งอันสูงส่งในระหว่างพี่น้อง ที่เป็นมนุษย์ด้วยกัน และท่านต้องการ เกียรติยศอันยิ่งใหญ่โดยที่วันและเดือนและปีไม่มีสิทธิ์ที่จะลบเราไปได้ และในเมื่อท่านต้องการ นะครับมีคนเกรงขามโดยที่ไม่ต้องมีอำนาจอะไรเลยและมีความร่ำรวยโดยไม่ต้องใช้เงินเลยและได้รับการคุ้มครองโดยไม่ต้องมีอาวุธ และสูงส่งโดยไม่ต้องการวงตระกูลและไม่ต้องการผู้ช่วยเหลือและมี กองทหารเป็นกองพลโดยที่ไม่ต้องมีผู้ช่วยเหลืออะไรทั้งสิ้นฟาอะไลกะบิลอิลมิ จำเป็นบนท่านจะต้องศึกษาหาความรู้ ให้เข้าใจในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ พี่น้องครับ ถ้าเป็นอิสลามแล้วเนี่ยจะกลุ่มไหนก็ช่าง ใครไม่รู้จักสี่มัซฮับ อิหม่ามมาลิกีอิหม่ามฮานาฟีอิหม่ามซาฟีอีอิหม่ามอะมัดอิบนุฮัมบัน ใครไม่รู้จักคุลฟาอิรอชิดีนอบูบักรอุมัรอุสมานอาลี นี่คือ คนที่ มีความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาและเป็นคนที่มีเกียรติยิ่งกว่าเงินทองยิ่งกว่าศักดิ์ตระกูลอะไรทั้งสิ้นก็ไม่มีเกียรติเท่ากับ บรรดากลุ่มชนเหล่านี้ถึงแม้ว่าชีวิตของคนเหล่านี้จะจบไปแล้ว แต่เขายังถูกเอ่ยนามอยู่ทุกวันนี้เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากความรู้และความเข้าใจในเรื่องราวที่เป็นศาสนาถ้าท่านรอบรู้ในเรื่องของสามัญอย่างเดียวในเรื่องของดุนยาอย่างเดียวล่ะ พี่น้องครับเรื่องของการศึกษาทางสามัญมันก็แค่ดุนยาแต่ถ้าศึกษาทางเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ ท่านจะเป็นบุคคลที่ทำดุนยานี้ให้เป็นอาคิเราะห์และจะเข้าใจทั้งศาสนาและเข้าใจทั้งเรื่องของสามัญ ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ วะละกัด ตอลาบัลลอฮุอิลันอินซาน อัยยัสตะมะละอักละฮูวะยะมะลุฟิกเราะฮูฟีกุลลิอัมรินวะกับละอิสดาริอัยฮุกมิน แน่นอนเหลือเกิน อัลลอฮ์นั้น ปรารถนาไปยังมนุษย์ ในการที่เขาจะต้องใช้ สติปัญญาของเขาเนี่ย นะแล้วก็ใช้ความคิดของเขาในทุกๆเรื่อง ก่อนที่จะไปรับรู้เรื่องอะไรก็ตามให้เราเป็นคนที่เข้าใจและรับรู้ในเรื่องราวที่เป็นศาสนาเสียก่อน ฮัตตาอินนะฮูตะอาลาลัมมาตอลบะมินันนาสอัยยะบูดูฮุวะดะฮูลาชะรีกะละ ลัมยะมุรฮุมบิซาลิกะอัมรันมุญัรรดันซอริมัน ในเมื่อว่า อัลลอฮ์นั้น นะครับ จะใช้และในเมื่ออัลลอฮ์มีความต้องการจะให้มนุษย์นั้น ให้ใช้ปัญญาและใช้ความคิดในทุกๆเรื่องก่อนที่จะรับเรื่องอะไรมาก็ตามจนกระทั่งแท้ที่จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นในเมื่อพระองค์ต้องการจากมนุษย์เนี่ย ให้ กราบไหว้ต่ออัลลอฮ์องเดียว และไม่ชิริกต่ออัลลอฮ์สักสิ่งหนึ่งอัลลอฮ์ยังไม่ได้ใช้โดยเด็ดขาดโดยเด็ดขาดเลยต้องรู้ไหมบัน ยิ่งไปกว่านั้น พี่น้องครับซากอละฮุมอดิลละตัลวาดิฮะอะลาอาดาละตินฮาซัลอัมริ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ ลากหลักฐานให้ชัดเจนและมีความเป็นธรรมที่สุด นะครับที่เขาจะได้เชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะต้องทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์องเดียวและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีองค์เดียวจริงๆก่อนที่จะให้เชื่อนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้บ่าวนั้นได้นำหลักฐานมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรอญีม อัมมัยยับดะอุลคอลก ใครเล่า ที่ทรงบังเกิด สิ่งต่างๆขึ้นมา ซุมมายุอีดูฮูหลังจากนั้นก็ต้องกลับคืนไปสู่พระองค์ใครเป็นผู้ทำอย่างนี้ วะมัยยัรซุกุกุมมินัสสมาอิวัลอัรฎ์ และใครเล่าเป็นผู้ประทานริซกีให้กับท่านจาก ฟากฟ้าสู่แดนดิน อะอิลาฮุนมาอัลลอฮ์ มีพระเจ้าอื่นควบคู่กันไปกับอัลลอฮ์ก็นั้นหรือ กุล ฮาตูบุรฮานะกุมอินกุนตุมซอดีกีน มุฮัมมัดจงกล่าวสิจงนำหลักฐานมาของท่านมาถ้าหากว่าท่านเป็นบุคคลที่เชื่ออย่างนี้จริงๆจงนำหลักฐานมาให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ การที่เราและท่านทั้งหลาย จะเป็นบุคคลที่ อ่านกุรอานและไม่ดูความหมายของกุรอานนั้นเป็นเรื่องที่ อันตรายมาก เพราะเราอาจจะเป็นบ่าวที่ทำชิริกอาจจะเป็นบ่าวที่ทำบิดอะห์จนกระทั่งจบชีวิตเลยก็ได้ ก็เราไม่รู้เลยว่าอ่านแล้วเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าอะไร อัลลอฮ์ให้ความหมายอะไรอัลลอฮ์บอกอะไรกับเรา ก็มากมายก่ายกองพี่น้องครับอ่านมาตรงกับแต่ จนกระทั่งอายุย่างเข้ามา60แล้ว70แล้วก็ยังอ่านอยู่และก็ไม่รู้ความหมายเนี่ยพอไม่รู้ความหมายเนี่ยเวลาบาลามันเกิดหนักๆเนี่ย ท่านจะทำอย่างไรท่านจะไปปรึกษาหารือกับใครครับพี่น้องเรามาดูว่ากอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ไลละตัลกามิละตันบิอายะตินยุรดดิดุฮาฮัตตาอัศบะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น คืนเดียวอายะห์เดียวกลับไปกลับมาจนกระทั่งถึงเช้า หนึ่งคืนกับอายะห์เดียวกลับไปกลับมาจนกระทั่งถึงเช้าอะไรครับ ซูเราะห์มาอิดะห์อายะห์ที่118ครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون.
الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون.